ขณะนี้นะครับเวลา เก้านาฬิกาเศษตามกำหนดที่จะได้เริ่มต้นประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายบุรพาจารย์ และ ฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหาร เบื้องหน้าของท่านสาธุชนทั้งหลายก็มี อัฐิของท่าน
ค่ะ
ประดิษฐานอยู่ที่ บุษบกข้างหน้านี้นะครับ ขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมมุนี เจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุกรรมการมหาเถรสมาคม ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ในภาคเช้าวันนี้ เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
ค่ะและลำดับต่อจากนี้นะคะจะได้ขอกราบอาราธนาท่านพระครูปลัดบุรมณ์เตชะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเขาบุญยนนท์วิหารนะคะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะอัฐิท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมค่ะ
และในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครองค์แสดงพระธรรมเทศนา ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ครับขอกราบอาราธนาครับ
ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญอาจารย์ชูชาติภูลเจริญกรรมการวัดศรีรัตนธรรมารามเข้าถวายพัดรองพระสงฆ์องค์แสดงพระธรรมเทศนาค่ะ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณสุมนาตังทัศวัสดิ์ประธาน ในพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับจุดเทียนส่องธรรมเพื่อกราบอาราธนาพระเดชพระคุณครับ
ก็จะได้ขอเรียนเชิญคุณอุทุมพรพนมชนกรรมการวัดธรรมมงคลจุดเทียนเครื่องทองน้อยหน้าอัฐิท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเพื่อฟังธรรมค่ะ
และลำดับต่อไปเพื่อความสมบูรณ์พร้อมแห่งพิธีการและดวงใจของ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ อาราธนาศีลสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ในอนุสรณกถา พรรณนาถึงเรื่อง การรำลึกนึกถึง พระมหาเถระ ผู้เป็นปุพพการี และปูชนียบุคคล อายุได้ถึงหนึ่งร้อยปี สถิตมั่น ในพระธรรมวินัย เป็นเวลานานถึงแปดสิบพรรษา นับว่าเป็นพิธีที่มีความ แตกต่างหลากหลาย คำว่าทักษิณานุประทานหรือทักษิณานุประทานกิจ เป็นชื่อของพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศแด่ท่านผู้วายชน คนดีจึงต้องมีธาตุกตัญญูมีเชื้อกตเวทีอยู่ในจริตอัธยาศัย แล้วอะไรที่บุคคล จำเป็นต้องกตัญญูเป็นที่สุด ข้อนี้นักปราชญ์ในทางพระพุทธศาสนา ท่านผูกคำให้จำง่ายๆว่า สิ่งที่บุคคลจะต้องกตัญญูเป็นที่สุดนั้น คือถิ่นที่เคยอยู่ อู่ที่เคยนอน หมอนที่เคยหนุน พระคุณที่เคยพึ่ง เมื่อดวงวิญญาณของท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ได้รับทราบข่าวสารการกุศลนี้แล้ว ขอจงได้รับทราบและอนุโมทนาให้สำเร็จเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ อันหนึ่ง ด้วยบุญกุศลคุณงามความดี ที่ทุกๆท่านได้บำเพ็ญให้เป็นไปตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันสมัย และจะได้บำเพ็ญต่อไป ขอจงเป็นปฏิพรย้อนสนองให้ทุกๆท่านณสมาคมนี้ จงประสบแต่สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาจงทุกประการ ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ พระสงฆ์จตุรวรรค จากสำนักวัดสุทัศน์เทพวราราม จะได้สวดคาถาธรรมบรรยาย เพื่อเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีส่วนธรรมัสวนามัย แก่ที่ประชุมสืบต่อไป รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนามาโดยประสงค์ ก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สา
สาธ
ธุ
ุ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสครับ ลำดับต่อไป
ค่ะ ซึ่ง ในวันนี้นะคะเราก็จะได้ตัวแทนนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพนะคะเป็นตัวแทนในการจุดเครื่องกระบะนมัสการหน้าพระสงฆ์องค์สวดธรรมคาถาค่ะ จะเป็นตัว
หัน ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโร มาเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ สังขารา อนิจ จา ติ ยะ ถา ปัญญา ยาปัสสติ อาทานิพพินตติ ทุ เข สมะโค วิโส
ในลำดับนี้นะคะจะได้ขอเรียนเชิญคุณสุมนาตังทัศวัสดิ์นะคะ เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์องค์แสดงพระธรรมเทศนาค่ะ
แล้วก็จะมีท่านสาธุชนอีกสี่ท่านนะครับที่จะ ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์สวดคาถาธรรมบรรยายนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเจ้าหน้าที่จะได้ เชิญ พระไตรบังสุกุลนะครับ เพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติ ห้าท่าน
ทั้งห้าท่านเข้าทอดผ้าบังสุกุลค่ะ
จากนี้พระสงฆ์จะได้พิจารณาพระบังสุกุล แล้วอนุโมทนาในลำดับถัดไปครับ
สังอุปสมโมสุโข
อีกสักครู่นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่อาราธนาพระสงฆ์ อีกประมาณหกสิบรูปนะครับได้ ร่วมในพิธีโดยจะได้เมตตาสวดพระพุทธมนต์ในช่วงต่อไปนะครับ
ค่ะซึ่งก็จะได้มีการทอดผ้าบังสุกุลด้วยนะคะโดยเราก็จะได้นิมนต์แล้วก็พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เมื่อสักครู่อาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าหกสิบรูปนะคะเราก็จะแบ่งเป็นชุดๆไปชุดละยี่สิบรูปนะคะเราก็จะได้เรียนตัวแทนสาธุชน เข้าชุดละยี่สิบท่านนะคะในการเข้าถวายทั้งเครื่องไทยธรรมรวมไปถึงการทอดผ้าบังสุกุลค่ะ
ครับเป็นการบำเพ็ญกุศลที่ครบถ้วน ตั้งแต่ความตั้งใจของศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคนนะครับที่มีความกตัญญูกตเวทีน้อมรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่นะครับที่ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง
ค่ะ
นะครับหรือเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
สัพพิ ติโย วิวั
วิวัจจันตุสัพพ
จจันตุสัพพ โร
โร
โค วินัสตุมาเต
ก็สำหรับตัวแทนนะคะก็ประกอบด้วยคุณสุสุมนาตังทัศวัสดิ์นะคะแล้วก็อาจารย์วิยดาแย้มสวนซึ่ง
ซึ่งในลำดับต่อไป ในช่วงท้ายสุดของพิธีการจะได้ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ